สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ 7 โมงเช้าเวลาสวีเดน เป็นเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเวลาดีๆ ตอนเช้าบ่ต้องอาบน้ำอาบท่ากันละค่ะพี่น้องค่ะ นั่งเว้าแวะๆนี่ละ เพราะว่าเป็นเวลาที่ดีๆ เวลาที่ตื่นเช้ามาสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ มาดามหน่อยให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเราดื่มกาแฟกินกาแฟนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ประเทศสวีเดนมาดามหน่อยดื่มกาแฟ อันนี้ก็คือกล่องใหญ่นี่เราดื่มอันนี้กันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็กาแฟก็คือกาแฟธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ บ้านเรานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ปกติแล้วประเทศสวีเดนเนี่ยเพิ่นสิกินกาแฟแบบต้มนะค่ะพี่น้องค่ะ แต่มาดามหน่อยกินไม่ได้มันเหม็น ก็เลยกินอันนี้ตลอดค่ะ อันนี้คือกาแฟที่เรากิน เป็นเวลาดีๆ มาหยิบยกประเด็นดังเล่าต่อค่ะพี่น้องค่ะ กรณีวันนี้มาดามหน่อยขึ้นให้หัวข้อก็ประมาณว่าทนายกัดทนายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องของเด็กหญิงวัย 3 ขวบเสียชีวิตปริศนาที่กกอก ตอนนี้ 9 เดือนยังไม่มีข้อสรุปว่าตกลงใครเป็นจะออกหมายจงหมายจับ 14 15 ตามที่เป็นข่าวก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่าจะไปตามที่เป็นข่าวออกมาว่าจะออกหมายจงหมายจับใครอะไรยังไง ขณะเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะ ขณะเดียวกันคดีก็ดำเนินต่อไปอย่างที่ว่ามาดามหน่อยบอกว่า 9 เดือนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะมีข่าวพยานคนนั้นโผล่ พยานคนนี้โผล่ ว่าคนนั้นมีทีเด็ด คนนี้มีทีเด็ดอะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่ก็เราก็ทุกคนก็รู้แหละค่ะ รอสรุปสำนวนคดีจากทางตำรวจ สรุปสำนวนคดีจากทางตำรวจ แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้มันก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น จากลุงพลโด่งดังก็กลับกลายเป็นว่าจะหลุดหรือเปล่า จะดุบจะดาวหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะ ขณะเดียวกันมันก็มีสองฝักสองฝ่ายที่แอนตี้กันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว อันนี้เราก็รู้กันนะพี่น้องเนาะ ขณะเดียวกันมาดามหน่อยหยิบยกมาวันนี้คำว่าทนายมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้องค่ะ ทนายกัดกับทนาย ทะแนะกัดกับทนาย ทนายแต่ละคนก็มีปัญหากัน คนออกนั้นออกนี้ มันเป็นเรื่อง พูดตามจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย คือการสูญเสียมันก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจที่เขาจะต้องหาพยานหลักฐานสรุปอะไรยังไงขึ้นไป แต่ขณะเดียวกันทนายผู้เกี่ยวข้องมันก็เลยกลายเป็นว่าทนายกัดกัน ตั้งแต่ที่หนึ่งละอัจฉริยะออกมาเป็นทะแนะนี่แหละพี่น้องอ่ะ แล้วก็มีทนายไม่ว่าจะเป็นทนายเดชา ไม่ว่าจะเป็นทนาย แล้วล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นทนายกับทนาย ก็คือทนายนิทัศน์ตอบโต้ทนาย ตอบโต้กันระหว่างทนายนิทัศน์กับทนายตั้มแล้วกันนะคะพี่น้องนะ อันนี้มาดามหน่อยหยิบยกมา เพราะว่าตามความเป็นจริงทำไมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ใหญ่มาก ก็คือสูญเสียไปแล้วเด็กหญิง 3 ขวบเสียชีวิต เราเองถือว่า 9 เดือนนี้มันเป็นการทำคดียาก พยานหลักฐานมันก็สูญหายไปอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ถ้าไม่แม่นยำจริงๆ ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะออกหมายจับได้อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไปหลุดในชั้นศาล อาจจะไปมีปัญหา ตอนขั้นตอนต่อไปอาจจะทำให้ feedback กลับมาว่าตั้งแต่ต้นเรื่องมีปัญหาก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะขณะเดียวกันทนายกับทนายมันก็เป็นเรื่องที่เข้มข้นขึ้นที่เราน่าติดตาม อย่างเช่น ทนายเดชาก็ว่าคนนั้นคนนี้ เราก็เข้าใจอยู่แต่มาดามหน่อยจะมองอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นการที่ จริงๆแล้วถ้าจะทำคดีมันก็คือทำคดีไป มันก็เป็นหน้าที่ของทนายไม่ว่าฝ่ายใครฝ่ายใคร แต่เอาเรื่องส่วนตัวมากัดกัน มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบางที เอ๊ะมันเป็นเรื่องคดีของเด็กหญิง3 ขวบเสียชีวิต หรือเป็นคดีของลุงพลว่าจะโดนหรือไม่โดนอย่างที่ว่า แต่พอมีกระแสออกมาเป็นการทนายคนนั้นแย้งคนนี้ อย่างเช่น ตอนนี้ที่โด่งดังก็คือ ทนายแต่ก่อนก็มี คุณอัดมีปัญหาแล้วก็เดชาก็มาขยี้ขย่ำแล้วก็ทนายตั้มออกมาก็กลายเป็นว่ามี แอนตงแอนตี้แอนตี้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ค่ะพี่น้องคะการแอนตี้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่มันมาดามหน่อยจะมองว่ามันเป็นการเอาเรื่องส่วนตัว เอาการขัดแย้ง เอาการที่ไม้เบื่อไม้เมาขัดแย้งกันส่วนตัว มาเล่ามาออกสื่อมาโต้มาตอบกัน มาดามหน่อยว่ามันไปกันใหญ่ มันไปกันใหญ่แล้วค่ะพี่น้องคะ อย่างเช่นค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่ทนาย เริ่มแรกตั้งแต่ลุงพลไปยื่นฟ้องหมิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปยื่นฟ้องหมิ่นคุณอัจฉริยะอย่างที่ว่า พอหลังจากนั้นแล้วอัดก็ลงมาเล่นเองในกรณีที่ลุงพลผิดอะไรยังไง ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวทนายเดชา ก็แต่ก่อนก็ขัดแย้งกันแต่ตอนนี้ก็มาขยี้ขย่ำเอาข่าวมาขยี้ขย่ำกัน หลังจากนั้นแล้วก็ตั้มลงพื้นที่เพื่อที่จะเป็นทนายก็คือมีการ request ไปจากลุงพลให้ไปเป็นทนายให้ หลังจากนั้นแล้วก็จะกลายเป็นว่ารัชพลลงไป แล้วก็มีทนายที่ มุกดาหารที่สกลนครลงไปหลายทนายลงไป แล้วก็ทนายนิทัศน์ก็ออกมาอย่างที่ว่าถ้าใครที่ตามข่าวอยู่ก็จะรู้ว่า ทนายนิทัศน์เป็นใครอะไรยังไงก็ออกมาชี้แจงแล้วก็มีการโต้ตอบกันเรื่องของเรื่องก็ทนายนิทัศน์ก็บอกว่าการที่ลุงพลใช้คนใช้ทนายค่ะพี่น้องค่ะการที่ลุงพลเลือกทนายนี่มันก็เหมือนกับว่า ทนายตั้มก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาของทนายของคุณอัดอย่างที่ว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าไม้เบื่อไม้เมากันก็เหมือนกับว่าเลือกทนายผิดประมาณก็คือออกมาวิจารณ์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะวิจารณ์ทางเพจบอกว่า ทนายนิทัศน์ออกมาวิจารณ์ทางเพจบอกว่าการที่ลุงพลเลือกทนายก็หมายถึงทนายตั้มนั่นแหละค่ะก็คือเลือกทนายผิด เพราะว่าเป็นคดีความเป็นทนายที่ไม้เบื่อไม้เมากับคุณอัด แล้วก็จะเพิ่มศัตรูขึ้นอีกเพิ่มเรื่องราวขึ้นอีก เพิ่มการทำงานยุ่งยากขึ้นอีกประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะทำไมถึงมองข้าม ทนาย ขุนช้างอย่างที่ว่าขุนช้างก็คือทนายหัวล้านหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะทนายขุนช้างนี่ก็เหมือนกับว่าทนายสมเกียรติหรือทนายรัชพลทำไมถึงไม่ได้เอาตรงนั้น หรือทนายท้องที่ก็มีหรือไม่เอาตรงนั้นอะไรยังไงก็ว่าไปทำไมถึงไปเลือกทนายตั้มสุดท้ายทนายตั้มก็ออกมาแล้วก็มาแย้งต่อบอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น อย่ายุ่ง <coughs> กับคดีคนอื่นเอาตัวเองให้มารอดดูแลคดีที่ตัวเองได้รับผิดชอบมา เพราะว่าการที่ลุงพล request มาหรือคดีใหญ่ๆ <coughs> หรืออันนี้คุณตั้มอันนี้ทนายตั้มพูดค่ะพี่น้องนะในเพจค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าการที่มายุ่งของคนอื่นเอาตัวเองให้มันรอดประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะการที่เขารับทำคดีใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ต้องลูกค้าพูดง่ายๆลูกความก็ต้องมองเห็นว่าเป็นทนายน้ำดีเป็นทนายที่มีลูกล่อลูกชนเป็นทนายที่ให้ความไว้วางใจประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็มีการโต้ตอบกันก็บอกว่าก็แขวะกันไปแขวะกันมาด่ากันกัดกันนั่นแหละค่ะว่าเอาคดีของตัวเองให้มันดีก่อน อย่าไปเหมือนทนายดอเด็กหรือไม่ก็อย่าไป ขยี้ขย่ำหรือมีปัญหากัน เหมือนทนายคนนั้นทะเลาะกับทนายคนนี้ก็ว่ากันไปก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันไปแล้วกับพี่น้องค่ะก็เป็นการแขวะเป็นการกัดกันอย่างที่ว่าอันนี้มาดามหน่อยมองอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมองว่าการที่ทำเรื่องคดีคุณก็ทำไปเข้าใจอยู่ว่ามีการขัดแย้งก่อนหน้านั้นไม้เบื่อไม้เมาเข้าใจ แต่ตอนนี้มันดังทางโซเชียลอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะทนายกับทนายเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าจากกับการที่จะไปช่วยเรื่องคดีกับการที่จะไปช่วยตามหาว่าใครเป็นอะไรยังไง ใครเป็น <coughs> คนทำเรื่องคดีนี้มากกว่ากับกลายเป็นว่าทนายมากัดทนายก็เป็นสิ่งที่โด่งดังขึ้นทางโซเชียลแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยมองว่ามันไม่เหมาะไม่ควรมันน่าจะหยุดน่าจะหยุดก็คือใครก็ตามก็ทำหน้าที่กันไปเป็นไม้เบื่อไม้เมากันก็ใช่แต่สิ่งที่ควรหยุดควรที่จะไม่ต้องมาแฉกันไม่ต้องมากัดกันอะไรยังไงถ้าถามว่าเอากัดก็เรื่องของเขามันก็ใช่ค่ะพี่น้องคะแต่มันอยู่ในเกี่ยวข้องกับคดีดังที่ ประชาชนให้ความสนใจอย่างที่ว่าสังคมให้ความสนใจขนาดนี้มันก็กลายเป็นว่าแทนที่จะมีแต่เรื่องคดีกับมีเรื่องอื่นอีกตามมามากมายทนายกัดกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคนนั้นก็แฉคนนี้ก็แฉไม่รู้อะไรเป็นอะไรไปหมดยั้วเยี้ยกันไปหมดเลยมันก็เลยเป็นการกระหน่ำซ้ำเติมทำให้เกิดปัญหามากขึ้นทำให้ผู้คนที่เข้าไปดูไปเห็นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เป็นการประมาณว่า แฉกันไปแฉกันมามาดามหน่อยดูข่าวแล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะหยุดค่ะพี่น้องหยุดเถอะเพราะว่าการที่เรามาดุด่าว่ากล่าวเอาเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีกกอกเนี่ยมาผสมผสานกันมาใส่กันมาด่ากันมันไม่ควรนี่คือพอเราฟังแล้วมันก็อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะน่าจะหยุดคุณทำหน้าที่ไปก็คือทำหน้าที่ไปไม่ต้องไปด่าไปว่ากันคือสิ่งที่สังคมอยากเห็นนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าการที่คุณมาแฉนู่นนี่ก็กลายเป็นว่าโยงไปสารพัดเลยเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงกรณีกกอกเราก็อยากรู้แค่ว่าตกลงใครเป็นคนร้ายกันแน่นั่นคือสิ่งที่เราโฟกัสกันถึงสิ่งที่เราติดตามกันกับพี่น้องค่ะอันนี้ก็อยากฝากอันนี้ก็คืออยากเล่าเพราะว่าสิ่งที่ ได้อ่านข่าวทุกวันทุกวันเนี่ยมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นนี่คือหมายถึงทนายกัดกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคนนั้นก็แฉคนนี้ก็แฉกัดกันไปกัดกันมาอะไรยังไง แล้วก็ทนายแต่ละคนอย่างที่มาดามหน่อยย้ำตลอด ทนายแต่ละคนที่จะเข้าไปหาลุงพลเนี่ยก็กรุณาใช้ความรู้ความสามารถคิดก่อนทำเสมอคิดให้ถี่ถ้วนก่อน ไม่ใช่ไปให้คำแนะนำบ้าบอคอแตกให้ลุงพล เพราะว่าลุงพลป้าแตนจริง ๆ แล้วเขาไม่ใช่คนที่รู้กฎหมาย ว่ากับการที่เขาไปปรึกษาทนายทนายถ้าตอบชุ่ยๆออกมาลุงพลป้าแตนเขาก็ยึดตามนั้นแหละค่ะพอยึดตามนั้นแล้วก็ทำให้เขาเกิดปัญหาตามมา ก็อย่างที่มาดามหน่อยบอกว่า การที่เกิดปัญหาอะไรลุงพลติดตามตลอดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าลุงพลติดถ้าลุงพลมีปัญหา หรือไปตอบผิดอะไรยังไง หรืออาจจะโดนหมายโดนเหมยอะไรยังไง หรือมีคนที่ เขาฟ้องเขาร้องขึ้นมา ทนายไม่ได้มานั่งรับผิดชอบกับลุงพลป้าแตนนะ สุดท้ายก็ต้องเป็นลุงพลป้าแตนอยู่ดีล่ะค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็อยากฝากนะ ถนัดกัดกันแต่ไม่ถนัดที่จะช่วยเขาจริง ๆ ช่วยเขานี่ก็หมายถึงว่ามันต้องหาข้อเท็จจริง มันต้องนี่ไม่ใช่หลับหูหลับตาว่าจะไปตอบเอาชนะอย่างเดียว แต่ผิดในสิ่งที่เราพยายามที่จะเอามาต่อสู้ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผิดแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังติดตามกันต่อค่ะ ว่าจะมีอะไรจะขึ้นวันนี้วันที่ 15 แล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคคาดข่าวลือมาว่าเลื่อนไปเป็นเมษาอันนี้เราก็รอดูว่าจาก 14 15 ที่คุยกันไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่าจะคดีนี้รั่วแล้วก็จะเลื่อนไปเป็น 10เดือนเมษาประมาณนั้นค่ะพี่น้องเราก็ติดตามกันโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ